ทุกคนต่างก็มีอระเบิดเวลาแห่งชีวิตติดตัวกันมาทั้งนั้นถึงเวลามันก็อระเบิดขึ้นมาโดยที่ไม่มีใครคาดเดาว,ดว,ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนอย่างไรเวลาใดหรือที่ตรงไหนระความตายไม่มีนิมิตหมาย และชีวิตก็เป็นของน้อยอุปมาเหมือนฟองน้ำเม่หยาดฝนตกลงมากระทบผิวน้ำย่อมเกิดฟองน้ำแต่ไม่นานฟองน้ำนั้นก็พลันแตกสลายไปชีวิตเปรียบเหมือนหยาดนํำค้างบนปลายยอดหญ้าเมื่อดวงอาทิตย์อุทยัยฉายแสงสาดส่อง ไม่ช้าหยดน้ำก็พลันเหือดแห้งหายไปดังนั้นนักสร้างบารมีที่ยังอยู่จะต้องรีบทิ้งช่วงอวันเวลาที่ยังแข็งแรงอยู่นี้มาสร้างบารมีกันให้เต็มที่เต็มกำลังการเทวพยามัจจุราชจะช่วงทิ้งนำเราไปสู่ความตายเพราะอย่างไรทุกๆคน ล้วนตายหมดไม่มีใครเลยที่จะล่งพ้นจากความตายไปได้แล้วเราก็จะต้องตอกย้ำม,มโนปณิธานในการสร้างบาร,รมีวปสุดที่สุดแห่งธรรมซึ่งหลูกทุกทุกคนจะต้องอดทนเข้มแข็งอย่าประมาทในการสร้างบาร,รมีเพราะเรายังมีภารกิจ ที่ตั้งกอบคู่ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเพื่อให้พระพุทธศาสนาอยู่คู่โลกใบนี้ไปตราบนานเท่านานและให้ชาวโลกได้ขอถึงพระธรรมกายโดยช่วยกันเผยแพ่ขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นโลกทุกๆคนอย่าได้ประมาทกันนะจ๊ะ